ติดล็อกเข้าแอปต่างๆ เข้าแอปไม่ได้เลยครับ อันนี้แอป Facebook ใช่ไหมครับ พอกดออกไปปุ๊บจะเข้าแอปอื่นๆ ก็เข้าไม่ได้ ติดล็อกหมดเลยครับ ตัวเราเองหรือว่าเด็กที่บ้านเนี่ยเขาไปดาวน์โหลดแอปล็อกมา แล้วลืมรหัสผ่านจำรหัสไม่ได้ ไม่รู้ว่ารหัสอะไรกันแน่ ใส่ไปปุ๊บมันก็เข้าไม่ได้ เป็นสีแดงตลอดเลย มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับทุกคนนี่ เผอิญเด็กๆที่บ้านเขาไปดาวน์โหลดแอปมานะครับ เป็นแอปที่ล็อกแอปต่างๆนะครับ แล้ว จำรหัสไม่ได้ครับว่ารหัสอะไรกันแน่นะครับ ใส่ไปก็ ไม่รู้กี่อันแล้วมันก็ไม่ใช่สักทีหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นแบบเดียวกับของครูหนึ่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำตามที่ครูหนึ่งแนะนำได้เลยนะครับเห็นไหมฮะเราหูล็อกทุกอันเลย ล็อกทุกอันเลยแล้วจะเข้ายังไงเนี่ยใช่ไหม ไลน์ก็ล็อกด้วยนะครับ วิธีการแก้ไขอาการนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องไปลบหรือว่าถอนการติดตั้งแอป ที่มันเป็นตัวต้นเหตุที่มันทำการล็อกแอปต่างๆเนี่ยออกซะนะครับทีนี้ปัญหามันมีอยู่ว่ากดเข้าไปที่การตั้งค่าก็เข้าไม่ได้ ก็ต้องให้ใส่รหัสอยู่ดีนะครับ ใส่ก็ใส่ไม่ได้ เพราะเราจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่ามันรหัสอะไรกันแน่ ดังนั้นวิธีแก้ให้ทุกท่านทำแบบนี้ครับ ให้ไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนสุดครับ แตะไป แล้วไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วให้ไปที่แถบด้านบนครับ เราเห็นคำว่าภาพรวมกับจัดการเห็นไหมครับ ให้เราแตะไปที่จัดการ ในหน้านี้แหละครับ ให้เราค้นหาเลยครับ ในหน้านี้แหละ แอปอันไหนที่มันแปลกปลอม แอปอะไรที่มันเกี่ยวกับล็อกล็อกล็อกแอปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ให้เราหา หาดูครับว่าตัวไหนกันแน่นะครับ เลื่อนเลย แต่ถ้าว่าใครรู้ว่าเราดาวน์โหลดแอปชื่ออะไรมา ก็หาตามชื่อนั้นได้เลยนะครับอ่าในที่นี้ เราไม่รู้ว่ามันอะไรเนาะเราก็ไล่หาไปครับ อ่ะนี่คุณหนึ่งเจอแล้วแอปล็อกนี่ตัวนี้ ส่วนใครเป็นแอปอื่นๆ ก็หาคำว่าล็อก หาคำว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันใกล้เคียงอ่ะให้ได้นะครับอ่ะเมื่อเราเจอแล้ว เราก็มาตรงนี้ครับ เราจะเห็นมันจะมีลูกศร drop down ชี้ลงเห็นไหมครับ แตะเข้าไปครับ แล้วเรากดเข้าไปที่รายละเอียดของแอปตรงนี้เลย เราจะเจอคำว่าถอนการติดตั้ง เห็นไหมครับ ดังนั้นให้ทุกท่านกดถอนการติดตั้งตรงนี้ได้เลยครับ กดยืนยันถอนการติดตั้ง เพราะเราเข้าการตั้งค่าไม่ได้ เราต้องใช้วิธีนี้กันครับนะฮะ เมื่อถอนเรียบร้อยแล้วมันจะมีคำว่าติดตั้งแบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้เรากดปุ่มโฮมพักไปครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเข้ากันครับว่ามันเข้าได้แล้วยังเข้า TikTok กันเลยเนาะ อ่า ได้ไหมครับ เข้า Facebook ดูดิ อ่า เข้าได้แล้วนะครับ Messenger เข้าได้แล้วเหมือนกัน อ่ะ ไลน์ เข้าได้แล้วนะครับทุกท่าน แค่นี้เองครับ ขั้นตอนและวิธีการ ถ้าเกิดว่า ลูกเราหรือว่าตัวเราเองครับไปโหลดแอป อะไรมาเพื่อล็อกไม่ให้คนอื่นเข้าได้เนี่ย เราก็ใช้วิธีการเข้าไปถอนการติดตั้ง ด้วยวิธีที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับพิเศษเลยเจอปัญหากับตัววันนี้นะครับ ก็เลยเอามาแนะนำบอกต่อ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะเวลาเขาล็อกแอปปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกไปที่การตั้งค่าด้วยทำไมครูหนึ่งถึงย้ำว่าเอ๊ะการตั้งค่ามันสำคัญยังไงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาให้ดู การตั้งค่าเนี่ยมันจะมีคำว่าแอปอยู่เห็นไหมครับ กดเข้าไปที่แอป เราก็สามารถ เข้าไปไล่หาแอปเหมือนกับที่ครูหนึ่งพาพวกเราไปใน Play Store ครับ เราหาปุ๊บแล้วเราก็กดถอนการติดตั้งก็ได้นะครับ หรือเราจะกดหยุดก็ได้ เดี๋ยวครูหนึ่งเอายกตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่งนะ สมมุติว่าเป็น TikTok นะฮะ สมมุติว่าไอ้เจ้าตัวแอป TikTok เนี่ยเป็นแอปล็อกนะครับ วิธีการจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องถอนก็ได้นะครับ เรามากดแค่บังคับให้หยุดตรงเนี้ย มันก็จะหยุดการทำงานเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปุ่มให้หยุดอะไรเงี้ยก็ถอนได้ก็ถอนออกไปเลยนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนใครถอนได้ไม่ได้ยังไง แล้วชื่อแอปอะไรเท่าที่เรารู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกครูหนึ่งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงครูหนึ่งจะทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้ยังไงแจ้งชื่อรุ่นยี่ห้อมือถือของท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราจะได้มาช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็จะได้ช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปัน ใครมีเคล็ดลับเจ๋งๆกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้งานแอปต่างๆ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไอแอปที่เราไปดาวน์โหลดมาเนี่ยครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์สำหรับการล็อกแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้เนี่ยแนะนำให้ใส่เมลใส่อะไรเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เพราะว่าในแอปต่างๆที่เราไปดาวน์โหลดมาเนี่ยเขาจะมีให้เราไปผูกเมลด้วย ผูกเมลเพื่อให้เราทำการกู้คืนได้อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าว่าเราจำไม่ค่อยได้เนี่ยแนะนำให้จดใส่กระดาษเก็บไว้ครับ จะเป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกที่สุดเลย ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และครูหนึ่งยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้พวกเราไปติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ของครูหนึ่งเอง แอดกันไว้ได้เลยนะครับ พวกเราจะได้ไปช่วยครูหนึ่งแชร์และแบ่งปันอีกช่องทางหนึ่งในแอป ไลน์ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ